มีคำถามจากลูกเพจมานะครับว่าทำไมฉีดโบท็อกไปแล้วก็เบี้ยว แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสของหมอ ตัวฉีดโบท็อกแล้วเบี้ยวเนี่ยนะครับเกิดจากการที่กล้ามเนื้อปากของเรามีกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่อยู่รอบๆหน้าเรามายุ่งเกี่ยวกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าการที่เราฉีดโบท็อกบริเวณหางตาพวกนี้ครับเราก็สามารถทำให้ปากเบี้ยวได้ ฉีดโบท็อกบริเวณกรามหรือแม้กระทั่งลิปหน้าหรือว่าที่คอเนี่ยปากก็เบี้ยวได้ยิ้มได้ไม่สุดยิ้มแล้วดูฝืนได้เหมือนกัน การแก้ปัญหาในกลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับเทคนิคของคุณหมอนะครับว่าเทคนิคของคุณหมอเนี่ยจะฉีดตำแหน่งที่มันถูกต้องจริงๆไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉีดแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้มีการ spread หรือว่ามีการแพร่ของตัวโบท็อกตัวนี้ครับไปยังตำแหน่งอื่นที่เราไม่ต้องการได้เหมือนกันครับการแก้ปัญหาเนี่ยบอกไว้เลยว่ามีสองวิธีครับหนึ่งคือทำใจแล้วก็สองคือรอเวลาครับเพราะว่าฤทธิ์ของโบท็อกเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ยไม่สามารถทำให้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยสลายออกไปได้ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาที่ร่างกายเราจะกำจัดเขาเนี่ยนานเท่าไหร่โดยทั่วไปครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก เดือนคนไข้ก็จะกลับมาพูดหรือว่ายิ้มได้ตามปกติครับ